อาจารย์ค่อยๆนั่งกินในรถนั่นแหละอาจารย์ก็นั่งมองมันกินกลืนน้ำลายให้มันเห็นว่าเออมึงกินได้ลงก็เลยให้มันรู้ไป เออแต่ก็กิน
มามา
แหมเหมือนมึงไม่เคยกินต่อหน้ากูเนาะรอบที่แล้วรายการมึงมึงก็กินต่อหน้ากูนะลืมหรือเปล่า
อยากลองของ วันนี้วันนี้ลองถึงบ้านเลย วันนี้บอกเลยว่าลองถึงบ้านเลย
<laughs>
ลองถึงบ้านเลยจริงๆ
เอาขนมมาเลยลอดช่องวัดเจดมีนี่ ลอดช่องวัดเจดเมื่อเช้าไม่ได้หยิบออกมา เออวางบนกระโถนเลย
ขอน้ำจิ้มนะ
เอาเอาห่อใหม่ไหมเอาห่อใหม่เอาห่อใหม่
โอ้อันนี้มันหมดแล้ว
เอาห่อใหม่เลย อันนี้มันเหลือแต่ข้าวไม่มีไก่แล้วเออเอานั่นแหละห่อนั่นเลย
ใช่ ทำไมพี่แท็กโกนหัว
เหลือเฟือไม่ต้องกังวลมีเป็นสิบห่อเลย
ผมเล่นหนังครับ เล่นหนังเลยก็ต้องโกนหัวครับ
อ่าเอาช้อนใหม่ก็ได้ไหม
ไม่ไม่เอาช้อนเก่านี้อาจารย์ไม่เป็นไรครับ แล้วใครล้างอาจารย์ล้างป่ะ
แม่จานล้างเขาอยู่บ้านนะ
อ้าว อ๋อ ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้ล้างดีกว่าไม่เอาไม่เอาไม่ให้แม่จะแม่จะล้าง
ไม่เป็นไรล้างเดี๋ยวหลานแม่จ้าก็อยู่เดี๋ยวให้หลานล้าง
งั้นแม่ซักผ้า
แม่ก็ซักผ้า
ขอแม่ซักผ้า
แต่ไม่เดี๋ยวนี้จะส่งให้ข้างๆบ้านซัก อืมจะให้เขาแบ่งเบาภาระเขาจ้าง
ข้าวหมกไก่อาจารย์อร่อยมากมีพวกอินฟลูเอนเซอร์อะไรมากินข้าวหมกไก่อาจารย์ไหม
มาเขาซื้อกันบ่อยบางคนก็มาเองเลยมาทำคอนเทนต์ที่หนองจอกก็มีเยอะ
อ๋อเหรอ
ร้านข้าวหมกนี่ happy เลยอ่ะคนรู้จักหนองจอกเยอะขึ้นก็เพราะข้าวหมกไก่เดี๋ยวกูไปพูดเนี่ยคนก็แห่แหนกันมา ยอดขายถล่มทลาย
จริงเหรอ
เออ
ถล่มนี่คนด่าหรือคนอะไร
ชอบดิมันอร่อยใครจะกล้าด่าเขาล่ะมันอร่อยอ่ะ
อาจารย์อาจารย์
อืมกูเพิ่งกินอิ่มมันกูไม่หิวหรอกแต่ถ้าวันนั้นที่กินตอนเย็นอะกูหิวจริง <laughs> ต้องบอกว่าขอนะปะนะหน่อย
มันหิวแล้วมันมันมันอยากนะ
<laughs> เออมันอยากต้องดับความอยากให้ได้
แล้วเวลาอาจารย์ดับดับยังไงเวลาดับความอยากไม่นึกถึงมันหรืออาจารย์
ก็ไม่ได้ถึงมันก็ตัดมันออกแค่นั้นเองก็กินน้ำเข้าไปมันก็หายเองแหละ มันอยากไปอย่างนั้นเองความเป็นจริงไม่มีอะไรหรอก ความกระหายสักพักเดี๋ยวมันก็หาย
อร่อยอร่อยมาก แล้วนี่กินไก่กะปิอร่อยนะ
เออ
ไปลงไปย่าง
กินสิกินได้
อาจารย์สมัยก่อนอาจารย์เล่นน้ำสงกรานต์ที่ไหนอะ ที่ยังไม่ได้เป็นเป็นเป็นอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมอะ
เอช ทู โอ ไงเมื่อก่อน
ยัดดา ยัดดา มีคนเคยถามไหมไม่เคย
ไม่แน่ใจมีเคยเคยถามหรือเปล่า
ยัดดาเอดูโอจริงเหรอ
<laughs> ใช่ส่วนใหญ่เมื่อก่อนไปเที่ยวก็ไปเที่ยวตรงนั้นมันสนุกไงกลางวันเราอยู่บ้านเราร้อนเนี่ยไม่อยากออกไปกลางคืนมันสนุกกว่า
ตอนไปเที่ยวเอดูโอเหรอ
เออเอามีตังไงกูก็จ่ายใช่เติมเติมอย่างเดียว
ตึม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 สีน้ำตึมตึม
ใช่ไม่ต้องถืออะไรมาปืนฉีดน้ำก็บอกเดียว
อาจารย์นี้ก็ อาจารย์นี้ก็เฟี้ยวนะกลับบ้านกี่โมงกลับบ้านกี่โมงเมื่อก่อนกลับบ้านกี่โมง
เปรี้ยว โอ้ยเกือบสว่างหมดแหละไปต่อที่อื่นก็มีเดินเตะๆอยู่แถวนั้นนะงานเขาปิดแล้วกูก็เดิน อยู่แถวนั้นนะต่อ
ตอนเมื่อก่อนเนี่ยอาจารย์ก็สุดเหมือนกัน
สุดเรื่องเที่ยวนี่ยกให้เดี๋ยวเที่ยวทุกวัน
ก่อนจะหยุดอาจารย์ก็สุดมาก่อน
สุดสุดมาก่อนหมดแล้ว
จะไม่เจอพระบิณฑบาตเนี่ยไม่กลับบ้านแล้วบ้านอาจารย์ก็ขับรถมานี่เหรอ
เคยพระบิณฑบาตกูยังใส่บาตรก่อนกลับบ้านด้วยซ้ำบางทีอ่ะตัวเปียกๆตอนสงกรานต์ก็มี
อ๋อเหรอ
เออ
อืม
สายตืดเนาะบอกเลยตืดมาก่อน
บางคนเขาไม่รู้แล้วเนี่ย
เออสายตืดเลยเนี่ยตัวตืดเลย
อาจารย์ อาจารย์แล้วสมมติสมมตินะอันอันนี้ถามเมื่อก่อนอาจารย์ถ้าสมมติอาจารย์ อาจารย์ไปเที่ยวที่ไหนสมมติเมื่อก่อนมันต้องมีแบบปาร์ตี้ hang out เนี่ยอาจารย์ผมอยากรู้
มีก็ไปเรื่อยไปทุกที่เอกมัยทองหล่อไปหมดอะ
อืม
ไปทุกที่อะที่ไปได้งานกลางคืนชอบ
นั่งเล่น
นั่งเล่นไป
สองสลึง
ไปบางทีก็นั่งชิลอยู่ตรงไอเนี่ยตรงเลียบทางด่วนเนี่ยเขาเรียกอะไรเหรอ วอวอเตอร์ไซด์เหรออะไรสัก
วอ วอเตอร์ไซค์เหรอ
เออใช่ไหมจำชื่อไม่ได้ละ ตรงเลียบทางด่วนเนี่ย
พี่อามไอไอไอวอเตอร์ไซค์ที่ทำด่วนใช่ดิ
ที่ร้านใหญ่ๆอ่ะ ใช่เออนั่นแหละเมื่อก่อนไปนั่งกินไวน์นั่งกินไวน์ชิลๆกินอาหาร
ยุดเจ้า โคตรเฟี้ยวเลยว่ะอาจารย์
เออ
เออไปกันใหญ่
เออไปกันใหญ่ใช่ใช่
ไปกันใหญ่แล้วตอนนี้
ไปทั่วที่ไหนมีไปหมดอ่ะ
อืมแต่เมื่อก่อนมอเตอร์ไซค์นี่อย่างแพงเลยนะ
แพงแพง
อืม
กินไวน์สบายๆมีตังค์ไง
อ๋อหยิบไวด้วยไวแดงไวขาวไว
จิบไวน์ ไวน์แดงรูดบัตรเครดิต
อืมไม่น่า
<laughs> เลยเป็นหนี้พลุงพลังไปหมดเนี่ย
นี่ไงสมัย เอ็กอาร์ ไง
<laughs> สมัยแอคอาร์ตไง
อาจารย์พูดถึงบัตรเครดิตอาจารย์คิดว่าบัตรเครดิตเนี่ย สมมุตินะมันควรมีหรือไม่ควรมีถ้าเราเกิดใช้ขอบคุณครับพี่ขอบคุณ ขอบคุณครับแม่
<laughs> ไม่ควรไม่ควรมีไม่มีดีที่สุดเพราะมีแล้วมันก็เป็นภาระแก่เราเราเอาของเอาเงินในอนาคตมาใช้ไปใช้ก่อนเสร็จแล้วมาจ่ายเขาทีหลัง
ใช่ไหม อืม
แล้วตัวเองก็ไม่อยากจ่ายแล้วไงเพราะว่าภาระมันมีอย่างอื่นอีกอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีแค่บัตรเครดิตใบเดียวบางคนไปมีบัตรเครดิตอะไรอาจารย์มีบัตรเครดิตตั้งห้าใบ
อืม มาเกาะห้าใบ
ห้าใบ ใช่แล้ววงเงินแต่ละใบเป็นเป็นแสนอ่ะใช่เป็นแสนทุกใบอ่ะรูดเต็มทุกใบเหมือนกันกดเงินสดกูก็มีอีออนกูก็มีเอาสิ
ทุกธนาคารเลยเหรอ โอ้โห
มีหมดอ่ะทั้งกดเงินสดทั้งรูดได้บัตรเครดิตอาจารย์เนี่ยวงเงินเป็นแสนแบบสี่ห้าแสนอ่ะ
ถึงได้เป็นหนี้ถึงปัจจุบันนี้
สมัยก่อนอ่ะใช่ถือได้เป็นหนี้เยอะไง
อืม
มันมีบางคนนะบอกอาจารย์ด้วยว่าอาจารย์เนี่ยไม่ได้เงินเดือนเยอะจริงหรอกทำไมเยอะกูจะทำบัตรเครดิตราคาขนาดนั้นไงไปดูในกรมบังคับคดีว่าอาจารย์เป็นหนี้บัตรเครดิตแต่ละใบกี่บาท
เท่าไหร่
ก็เป็นเป็นแสนอ่ะหลายแสนอ่ะสามแสนสี่แสนอย่างเงี้ยบัตรเครดิตอย่างเดียวเนี่ยน่าจะประมาณเกือบล้านอ่ะ
โอ้ โอ้โห
เออ
แปลว่าเราก็ใช้สมัยก่อนเราก็ใช้จ่ายเรี่ยราดเหมือนกันใช่ไหมอ่ะ
เรียล่ามันบอกอาจารย์เงินเดือนไม่เยอะไม่เยอะหาแล้วไม่เยอะกูจะทำบัตรเครดิตเงินเดือนขนาดนั้นไงวงเงินขนาดนั้นได้ไงกูจะซื้อบ้านราคาสามล้านได้ยังไงถ้าเงินเดือนไม่เยอะซื้อคนเดียวด้วย
เออ อืม อืม
ไม่ได้กู้ผ่านใครด้วย
อืม
มันยังไม่รวมเงินตกแต่งอีกนะตกแต่งนี่สี่ล้านกว่าบาทอะ
อืม
เอาอะไรมาเงินเดือนน้อยก่อน
อยากจะรู้จักสมัยอันนั้นตอนสมัยนั้นอาจารย์จริงๆเลย คงสนุกอ่ะ
โอ้ยเมื่อก่อนนี่สุดบอกเลยอาจารย์มีค่าใช้จ่ายต่อเดือน
เฮ้ยอันนี้ต้องกินก่อนเฮ้ย
มีมีอีกมีอีก แล้วช่องวัดเจดเอาได้อีกใครจะเอา
ผมมาผมมา
เรามีตั้งหลายชุดไม่ใช่เหรอให้เขาไปเลย
ผมไม่เป็นไรแม่เกรงใจแม่แล้ว
เยอะมีเยอะอาจารย์เขาก็ให้อาจารย์มากินของกินเยอะมากไม่หวั่นไม่ไหวไปบรรยายที่ไหนก็มีแต่คนเอาของให้
อืม อืม
บ้านเต็มทุกวันนี่ไม่ใช่ของอาจารย์มีแต่ของคนอื่นให้มาน่ะ
แต่กระโถนเนี่ยอาจารย์เยอะมากนะ
เออกระโถนอาจารย์จะซื้อเองจะมีบางคนที่ให้มา
อืม มาให้ให้ให้อาจารย์เนี่ยนะ
อืมเขาให้บางอย่างอย่างอย่างใบเนี้ยสมบูรณ์เห็นป่ะ ทองยังเหลืออยู่ไอ้พวกนี้ทองหายหมดแล้วเนี่ยอันเนี้ย
อืม
เอ่อภรรยา รัฐมนตรีกระทรวง เกษตรหรือไงไม่แน่ใจ
อืม
ภรรยาเขาให้มาของขวัญแต่งงานเขา เนี่ยภรรยารัฐมนตรีใช่เนี่ยใบนี้เลยเนี่ยเขาให้มา
กระโถนเนี่ยนะ โอ้ยอาจารย์ก็
สมบูรณ์แบบเลยใบเนี้ย เขาไม่ได้เคยใช้เลยอ่ะเนี่ย
ก็เลยเอามาเลย
เขาให้เขาให้เขาผูกกับโบมาให้เลยอาจารย์ก็เลยเอามาเก็บไว้เอาไว้เนี่ยเดี๋ยวเอาใบนี้ออกออกเวลาไปออกรายการก็จะเอาใบอย่างเงี้ยไป
มันเหมือนมันเหมือนแบบเป็น signature อาจารย์เลยนะเวลา
ใช่มันเป็น
เวลาอาจารย์ไปไหนก็มีกระโถนเนี่ยถ้าคิดถึง
มันเป็นพ็อปสำคัญ
กระโถนก็ต้องคิดถึงอาจารย์เนี่ย
อาจารย์ไปออกทุกรายการนะเขาจะให้อาจารย์เอากระโถนตั้งบนบนบนโต๊ะหมดนะ มีรายการเดียวที่ไม่ให้อาจารย์ตั้งให้วางไว้กับพื้น
นั่น นั่นคืออะไรกันเลย
รายการเคลียร์ชัดๆ
คีย์เจ้าของช่อง ช่องแปด
เออเออใช่พี่บุ๋มมันจะมีพี่บุ๋มคุณอ่านแล้วก็พิธีกรนักข่าวอะไรสักคนนะไม่รู้
อืม อืม
อ่าอ่ารายการของคุณนี้เนี่ยคุณ ใหม่ สุคนธวา
อืม
เออใช่ใช่เนี่ยอาจารย์เอาไปอ่ะเหมือนแบบในรายการเขาแบบว่าเหมือนวางแล้วมันเกะกะแล้วเกมเหมือนบังเราอ่ะ
อืม อ่า
เขาก็เลยแบบอยากให้โฟกัสที่เราเขาก็เลยบอกให้เอากระโถนวางไว้เวลาจะพูดถึงกระโถนเขาหยิบขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่าอ่า
เป็นรายการเดียวที่ไม่ได้เอาขึ้นบนโต๊ะที่เหลือเอาขึ้นหมด
นอก ใช่แล้วมีกระโถนหนึ่งกระโถนยักษ์ที่อาจารย์ไปรายการผม
อันนั้นก็เอาไปรายการเดียว
ไปรายการเดียวห
ใช่แล้วกูก็ไมู่คิดจะเอาไปรายการใครด้วยเพราะลำบาก
ใหญ่มาก
แต่กูรับปากแล้วกูก็ต้องเอาไปไง
กระโถนทองเหลืองโคตรใหญ่ใหญ่จนแบบใหญ่จนใหญ่มาก
ใช่ เอออันนั้นคุณลิลลี่ให้มาสมัยการที่ห้า
โอ้โหสวยจริงสวยมาก
คุณลิลลี่ให้มาใช่สวยสวยอันนั้นหายากเป็นของโบราณมากอันนั้น
ๆครับ
อาจจะก็ไม่เคยเห็นที่ไหนเห็นที่นั่นแหละ
อืม อะไรอ่ะพี่แท็กอะไรอาจารย์ดูไม่ทันเลย
ถ้านั่งไม่ค่อยโอเคเลย
โอ้ยให้นั่งสบายสบายบ้างเถอะ
เออนั่งได้ไม่เป็นไร
เธอให้ฉันนั่งสบายสบายบ้างเถอะเมื่อกี้
เออ
ถ้าเธอมาดูตั้งแต่ไลฟ์สดตั้งแต่ต้นอ่ะฉันนั่งพับเพียบจนไม่รู้จะนั่งไงแล้ว
<laughs>
ไอ้ขาชงขาชาหมดแล้วเธอไอ้ฉันนั่งสบายบ้างเนาะ
เออ
อาจารย์ก็ยังเป็นสามัญชนอยู่เนาะ
เออ
เออถ้าอาจารย์เป็นพระเออตอนเนี้ยกูนั่งข้างล่างแล้ว
พระก็เป็นสามัญชนไม่ใช่เจ้าไม่ใช่เจ้า
เอาเหรอ เอาเหรอเอาเหรอ ด่าด่าไว้ก่อนด่าไว้ก่อนด่าไว้ก่อนขอให้ผมนั่งสบายสบายแป๊บหนึ่ง เออ
เอามาละสารวัตรสวัสดีจ้า
โอ้ยสารวัตร เอาตรงนะถ้าสารวัตรแต่งตัวอย่างเงี้ย เดินตามบ้านอาจารย์เนี่ย ผมเรียกตำรวจจับเลยนะ ไลฟ์อยู่ครับพี่
ไรอยู่ไรอยู่
สารวัตรนี่ก็ทรงทรงเหมือนกัน ทรงได้เหมือนกันจริงๆ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จ้าจ้าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
โอ้
เขานัดไว้เที่ยงเที่ยง
ถ้าถ้าผมมีอะไรนี้ผมไปหาสารวัตรได้ไหมซ้ำไปให้สารวัตร
ได้ได้
เอาตรงๆยังไงก็
บางทีก็จะมาเป็นเครื่องแบบบางทีก็จะมาแบบรีแลกซ์
ถ้ามาอย่างเงี้ยคือบอกเลยว่ายังไงก็จับตรวจฉี่ก่อนเลยอะ เออ จับตรวจฉี่จับสารวัตรตรวจฉี่เลย
เขามากันหลายคนไหมเนาะ มาหลายคนไหมเนาะ
มากันกี่คน สารวัตรมากี่คนครับ
เอามาคนเดียว อ๋อกำลังมากำลังมา
งั้นมาจับกูแล้วล่ะ
กำลังมากำลังมา
งั้นมาจับกูแล้วล่ะดูทรงละโทรเดี๋ยวนี้
เอาสักพักเนาะสักพักหนึ่งเนาะโอเค
เดี๋ยวนี้เรียกสารวัตรมาคุมบ้านเหรอหรือไง
เขามาอยู่แล้วเขามาเขามาอยู่กับอาจารย์มาคอยช่วยเหลืออะไรหลายๆอย่างบางทีเอารถมาวิ่งดูให้อะไรอย่างเงี้ยแบบกลัวใครจะมีปัญหาอะไรใครจะมาแบบมาทำอะไรอย่างเงี้ยก็เขาก็จะวิ่งเข้ามาดู
มีคนมีปัญหากับอาจารย์ด้วยเหรอ
มันไม่มีใครมีปัญหาหรอกแต่ว่าบางบางคนมันพยายามปั่นกระแสไง
อืม
คือบางคนมันแบบทนวยโดนคนนั้นโดนคนนี้โดนพระประหลัดโดนอะไรเงี้ย
อ่ะ
เขาก็แบบทุกคนก็เลยคนที่เกลียดอาจารย์ก็บอกว่าเดี๋ยวอีกหน่อยไม่นานมึงโดนแน่อะไรเงี้ยแต่กูก็ไม่เคยโดนเลยอย่างเงี้ยเออเราก็รอดทุกครั้งอะไรเงี้ย
เออเออ โอ้ ก็ดูจากอาจารย์ดิ มีคนตามซะขนาดนั้น
เมื่อวานมีคนเดินเข้ามาหาอาจารย์นะอาจารย์ก็หันไปหาแล้วเกิดแต่มันเดินตรงเข้ามาปีเข้ามาเลย
เออ
คนสูงอายุหน่อยเดินเข้ามาเสร็จปุ๊บมันถอดหมวก
อืม
จะเข้าถึงตัวอยู่แล้วหมีขวางไว้ก่อน
อืม
แล้วก็ผมมาหวัดดีอาจารย์ครับกำลังนั่งบรรยายอยู่คนนั่งดูเต็มไปหมด
ครับ อืม
นึกว่ามันจะมาตีอาจารย์ซะแล้วปรากฏยกมือไหว้
อ๋อความความเคารพอ่ะ
<laughs> อยากเข้ามาไหว้ใกล้ๆอ่ะ
อย่างเอาตรงๆนะถ้าผมเนี่ยไม่รู้จักอาจารย์มาก่อนนะเขาก็บล็อกผมนะ แบบสักลายเต็มตัวเดินเข้าหาแล้วผมใส่มงใส่หมวกเนี่ย
<laughs>
เออแต่มีคนแบบตามดูอาจารย์เยอะมากเลยนะ
หมื่นสอง
หมื่นสองนี่คือแบบพื้นๆเลยนะ ดูดิ
เมื่อก่อนเยอะกว่านี้นะก่อนดราม่าเนี่ยสี่หมื่นคนทุกวัน
อืม
อาจารย์ไลฟ์เสร็จปุ๊บเนี่ยสี่หมื่นสี่หมื่นทุกครั้งพอเวลาเจอดราม่าเข้าไปล่วงเลย โดนใส่ร้ายป้ายสีเรื่องเงินบริจาคเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยคนมันหูเบาเชื่อไงก็เลยหายหมด
อืม อืม
ตอนหลังมาก็เหลืออยู่ประมาณเนี้ย
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวหลายๆคนถามตกลงอ่ะอันเนี้ยบ้านอาจารย์หรือบ้านผม
<laughs>
<laughs> อันนี้อาจารย์เป็นแขกรับเชิญ
มันมามันเดินว่านกูมันเดินว่อนเปิดตู้ยงตู้เย็นไม่ขอกูสักคำเลยเป็นเหมือนบ้านตัวเองเลย
เอาก็อาจารย์บอกว่าเออตามสบายอย่างเงี้ย
กูยังไม่ได้พูดเลย <laughs> แต่ดีแต่ดีเวลามาบ้านอาจารย์เปิดตู้เย็นได้เลยเพราะว่าอาจารย์ไม่เวลามานั่งเอาขวดน้ำอะไรรับใคร
อืม ใช่อาจารย์ก็กินคงกินข้าวตอนนี้อาจารย์ไม่กินข้าวแล้ว
เปิดได้เลย ใช่ ใช่หมดเวลา
หมดเวลาละ
อย่างเมื่อวานไม่ได้เมื่อเช้าไม่ได้ลงไปรับเพราะว่ากินข้าว
ไม่เป็นไร
ถ้ากินข้าวอาจารย์ลุกแล้วจะกินต่อไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มันอาสนะเดียวไงอาสนะเดียวสมมติเรากินข้าวเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าลุกแล้วคือบอกอิ่มก็คือบอกพัดก็คือยุติการกิน
อ่ะสมมติอ่ะอาจารย์กินตรงเนี้ย
อืม
อาจารย์กินตรงเนี้ยกินเรื่อยๆอย่างเงี้ยจนถึงสี่ห้าโมงเงี้ยโดยที่ไม่ต้องลุกไปไหนกินอย่างนี้กินได้ไหม
ก็ได้มึงนั่งได้ก็นั่งไป
ก็กินก็ไปเรื่อยๆก็ห้ามลุก
อืมก็ห้ามลุกนะ เออห้ามลุก
ถ้าจะไปไหนก็ค่อย
ก็จะเยี่ยวก็ห้ามเยี่ยวนะก็ต้องเยี่ยวตรงนี้นะ
เออแล้วก็ถ้าจะไปไหนก็ให้เด็กๆเอาโต๊ะ
ก็ลุกไม่ได้ ถือมาให้
ถือมาให้ยกยกมาให้
มึงจะอั้นเยี่ยวยังไงสี่ห้าชั่วโมงกูถามแค่เนี้ย
ก็อาจารย์อั้นเยี่ยวยังไงสี่ห้าชั่วโมงวันนั้นบอกว่าไลฟ์สี่จาน
ใช่ไงกูก็อั้นได้แต่สุดท้ายสี่ชั่วโมงกูก็ต้องไปลุกไง
น่ะ
แล้วมึงจะนั่งยังไงอะตั้งแต่เช้ายันเที่ยงนั่งยังไง
อ่ะถ้าสมมติมีกระโถนฉี่ตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
ได้ก็นั่งเยี่ยวได้เยี่ยวคากับข้าวตัวเองเนี่ย
แล้วแล้วเราก็กินได้แบบ
เออก็นั่งกินเยี่ยวข้าวกับคุกกับเยี่ยวไปน่ะ
<laughs> เนี่ยชอบมาป่วนชอบมีความสุขเหลือเกินให้โดนด่าเงี้ยปกติมี influ มาเยอะไหม
ก็มีมาทุกคนนะอย่างใครนะไอ้ที่ YouTube คนติดตามเยอะๆเก้าล้านอ่ะไอ้ที่มันมาไลฟ์สดกับอาจารย์
อ่า อันนี้ไงเป็นเกาหลีไหมใช่ไหม
เออเกาหลีอ่ะ
อ่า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 
เออนั่นชื่ออะไรเออคิวเทก็จำชื่อมาได้ทีนึงคิวเทก็มา
คิวเทคิวเท เออแล้วเขามานั่งตรงนี้ไหม
มานั่งข้างหลังอาจารย์เนี่ยไม่ได้นั่งบนนี้ เขานั่งข้างหลัง
อันนี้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 เก้าอี้ วี ไอ พี ใช่ไหม
เออมึง วี ไอ พี คนแรกที่นั่งนะเนี่ย
เหรอ
คนแรกที่มานั่งไลฟ์สดแล้วนั่งได้ข้างๆอย่างนี้นะปกติไม่มี มีหลายคนผู้ influ มีมาเยอะ
เออเนี่ยถ้าสมมุตินะเป็น
ไอ้ตั๊กบริบูรณ์ไอ้ตั๊กบริบูรณ์เคยนั่งแต่นั่งตรงนี้นั่งนั่งเฉียดเฉียดริมริมอย่างนี้
อ่า อ่า
ไม่มีใครมานั่งตีเสมอข้างอย่างนี้ไม่มี
แล้ว เป็นคนอื่นเอาตรงๆนะโดนด่าแล้วนะ
เออมึงก็โดนด่าเนี่ยแต่มึงไม่สนใจไง
คน ไม่สนนะ
เออ
เป็นคนอื่นนี่คงโดนด่าแล้วไม่ไปนั่งเทียบอาจารย์ไปนั่งเทียบฉันไปนั่งนู่นนี่
เออ แต่ไม่ค่อยโดนด่านะ
ใช่เพราะว่าอะไรรู้ป่ะแฟนคลับอาจารย์เหมือนเข้าใจผมเว้ย
เออเข้าใจไม่ครั้งที่นั้นกูไปนั่งไลฟ์สดกับไอ้นี่ ไอ้กองสลัดพักใช่ป่ะชื่ออะไรนะ
อ่าอ่า พี่น็อตพี่น็อต
เออไอ้น็อตอ่ะแล้วมานั่งกินเหล้าไปด้วย
เออเออเออ
มันจะมานั่งเรานั่งบนบาร์มันเนาะแล้วก็ให้เขาเก็บเหล้าให้หมดเหลือแต่น้ำหวาน
ครับ เออ
แล้วก็มันก็นั่งเงี้ยแล้วมันนั่งสัมภาษณ์อยู่ในเคาน์เตอร์ไอ้รายการมันที่เอาคนไปกินเหล้าแล้วปรากฏมันดันกินเหล้าแก้วมันอ่ะมันใส่
อ่าอ่าอ่า มันโชว์
เออแล้วไม่คิดว่ามันจะกินเหล้าไงมันก็กินเหล้าแล้วเราก็บอกว่าเออกินไปปรากฏหน้ามันแดง
อ่าอ่า เออ
แล้วอาการลิ้นเริ่มพัน แล้วมันไม่รู้ตัว
คนไม่รู้
คนก็ด่าเต็มเลย
เออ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 
ว่ามานั่งคุยธรรมะแต่มานั่งอะไรอย่างเงี้ยไม่สมควรโดนทัวร์ลงยับเลยวันนั้น
เออเออโอ้แต่ถ้าเป็นคนอื่นมานั่งนี่ก็ก็โดนด่าเหมือนกันนะโดน
เออแต่อันนี้ไม่ได้กินก็โอเคเข้าใจได้ก็นั่งคุยได้
ไม่ได้กินนี่กินข้าวหมกไก่นี่
กินข้าวอย่างเดียวเออถ้าอย่างเงี้ยได้คุยได้ตามปกติ
แถมขายแถมขายน้ำพริกด้วยนะ
เออ
แต่โทรไปไม่ละโอ้ยเพื่อนแม่เหรอ
อ่าอ่า
อ๋ออ้าวสวัสดีครับ ตอนนี้เดิน ครับอาได้เลยอาได้เลยเดี๋ยวผมเมาส์กับอาจารย์แล้วผมขึ้นไปครับ ไม่ต้องห่วงผมไม่ได้ไปไหนผมอยู่ตรงนี้
<laughs>
แล้วสมมติถ้าสมมติอาจารย์
โอ้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็มาเนี่ยอาจารย์นั่งตรงนี้แต่ว่าไม่ได้มานั่งอาจารย์ยิ่งศักดิ์ยืนข้างๆทำกับข้าว
มานั่งนี่ไหม
แล้วก็เสิร์ฟให้อาจารย์กิน
เพราะเรามันคนละชั้น
เนี่ยอาจารย์ยิ่งศักดิ์ส่งขนมปังมาให้อาจารย์เดี๋ยวจะไม่ได้รีวิวให้เขาเลยเนี่ยวันนั้นเขาส่งน้ำพริกไปเขาก็นั่งรีวิวให้อาจารย์ฉ่ำเลยเดี๋ยวทุเรียนทอดคุณแพรรี่ก็ยังไม่ได้สั่งมารีวิวให้เขาเดี๋ยวต้องหาวันไหนว่างๆตอนเช้านั่งกินข้าวอยู่บ้านแล้วจะจะรีวิว
อืม อืม เนี่ยก็เดี๋ยวอาจารย์เช้ามาอาจารย์รีวิวตรงนี้เลยนั่งกินตรงนี้เลย
ใช่ นี่แหละเดี๋ยวจะนั่งรีวิวให้เขานี่แหละเดี๋ยวนั่งไลฟ์สดนี่แหละแล้วก็นั่งกินไปกินไปแดกไป
ใช่ อันนี้รายการใหม่เหรอ
เออ
ตื่นคนตื่นทำกินไปแดกไปกับอาจารย์เนี่ยเหรอ
อืมตื่นคนตื่นแดกเขาใช้คำนี้เออคนตื่นแดก
แล้วก็นั่ง ตื่นคนตื่นแดก ส่งมารีวิวนะก่อนก่อนก่อนไปบวชนะ
เออส่งมารีวิว ไม่เขาไปรีวิวให้เราเราก็ต้องรีวิวตอบแทนเขา
อืม
ไม่ใช่ว่าไปไม่ได้ค่านักข้างว่าค่าตัวเขาทำให้เราก็ต้องทำตอบแทนคืน
แล้วประเด็นคืออะไร
แล้วมึงไม่ต้องสารแนเอากางเกงในมารีวิวให้กูนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
กูจะมาใส่ให้ดูไม่ได้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คือประเด็นเนี่ยคนอื่นเนี่ยเขารีวิวอาหารเขาส่งอาหารให้อาจารย์รีวิวขนมส่งขนมให้อาจารย์ แต่ไอ้สำหรับผมเนี่ยมันผลิตภัณฑ์ที่อาจารย์ไม่สามารถรีวิวได้เว้ย
<laughs> ก็คือบอกว่าอย่าเอากางเกงในมารีวิวให้กู
เออ กางเกงในอย่างเงี้ย นะ ยาของผู้ชายเงี้ย
อ๋อมียาด้วยเหรอ
ยาของผู้ชายอย่างเงี้ย
อ๋อมีอ๋อมีขายด้วยอ๋อเอาเพิ่งรู้นึกว่ามีแต่กางเกงในเพราะในรายการไม่เห็นเคยพูดถึง
มี มีขายเขา มีก็ไม่ก็คือ ก็คือ
อ๋อเขาห้ามใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือถ้าอาจารย์ไปเนี่ยเรา
อ๋อเราจะยดเว้นโอเคโอเคโอเค
เราเราผมจะยกเว้นเพราะว่ามันมันไม่ดีมันไม่ดีกับภาพลักษณ์ใช่แต่เออกางเกงในอาจารย์ยังใส่ได้ไงแต่ถ้ายาพวกเนี้ยผมรู้ว่าโอเคมันไม่ควรเราเราจะไม่เอา
เออมันสุ่มเสี่ยงใช่ใช่ เออเออ เออเออ พวกมันรู้จักกาลเทศะเว้ย
ฮะ
รู้จักกาลเทศะเว้ยไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย
อืม ไงเราไม่รู้จักการัน ติดแอคเลยไงทำไมคนข้างๆคล้ายอาจารย์นี่คนนิ่งกันมาเนี่ย
<laughs>
นี่นี่สปีชีส์กันนะ
นี่ล่าสุดก็คนนิ่งหมานะ
ฮะผมเหรอ
คนนิ่งหมานี่ตอนนี้คนนิ่งคนได้แล้วนะ
เอาอีกแล้วกูโดนอีกแล้ว กูโดนอีกแล้ว แล้วสมมติเวลาอาจารย์ไลฟ์เนี่ยอาจารย์จะไลฟ์อะไรบ้าง
ก็เนี่ยแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยก็ด่าก็นั่งตอบคำถามอย่างเงี้ยนั่งด่าไปเรื่อยอ่ะ
อืม
สุดท้ายชั่วโมงสุดท้ายประมาณสักสามโมงสี่โมงอาจารย์ก็จะอ่านพระสูตรอ่านพระไตรปิฎก แล้วก็อธิบายให้ฟังเป็นตอนตอนสุดท้ายหลังจากด่าฉ่ำไปเยอะแล้วอย่างเงี้ยก็สามชั่วโมงแรกอีกชั่วโมงหนึ่ง
อืม ก็คือเอาตรงๆก็คือตบหัวแล้วลูบหลังเอาตรงๆ
เออตบหัวแล้วลูบหลังหน่อยใช่
อืม
สอนอะไรที่ไร้สาไอ้ที่ตอบแบบคำถามปัญญาอ่อนไปเยอะแล้วเคลียร์ความเห็นผิดไปเยอะแล้วก็เอาเข้าตบเข้าทางหน่อย
อืม อืม
ตอนท้ายอย่างเงี้ยแต่อาจารย์จะทำเต็มรูปแบบอีกทีหนึ่งคือเดือนกรกฎาคม
ใหญ่เลย
อ่าก็จะกลับมาทำทุกวันแล้วอย่างนั้นอันนี้มันไม่ค่อยได้ทำไงอย่างบางทีรายการติดต่อมาขออาจารย์ไปออกรายการเนี้ยก็ไม่มีเวลาไป
อืม
มันก็กลายเป็นแบบเราไปติดงานบรรยายต่างจังหวัดอย่างพรุ่งนี้มีรายการติดต่อมาให้ไปออกรายการ
ครับ อืม
อาจารย์ก็มีบรรยายช่วงบ่ายก็ทำยังไงดีว่าอ๋อโอเคงานเช้าเราไม่มีก็ขอเลื่อนโรงพยาบาลเขาโรงพยาบาลที่สุพรรณ
อืม อืม
ก็ขอเลื่อนไปเป็นตอนเช้าแล้วก็มาเข้ารายการตอนบ่าย
อืม
คนดังนั่งเคลียร์พรุ่งนี้
อืมแต่ถ้ากระดากระดาไปนี่คือจะนั่งเต็มระบบแล้ว
ตั้งเต็มระบบถ้ารายการไหนเชิญออกไปออกได้ทุกรายการเพราะเราว่างไง
อืม ลองลองเปลี่ยนเป็นโซฟาบ้างไหม
ไม่นั่งอย่างนี้ละดีแล้วเพราะอีกหน่อยเราไปบวชเราต้องนั่งแบบนี้
อ๋อใช่อาจารย์มีที่รองผมไม่ได้มีที่รองไง
ใช่มันจะปวด
ผมมีไม้ไงผมว่าปวด
ใช่มันจะปวดใช่
โอ้ยผมว่าเอ๊ะทำไมอาจารย์นั่งสบายจังวะเอ๊ะกูนั่งทำไมมีอะไรเสี้ยนตำตูดตำ
ไม่มีเบาะมันจะเก็บก้นกบ เอ อใช่ใช่มันต้องมีเบาะรองหน่อย
ครับเดี๋ยวเอาไหมเดี๋ยวให้อาจารย์คุยกับผู้ใหญ่ผู้กำกับ
ได้ได้
แล้วเดี๋ยวลงไลฟ์ไหม
ลงต้องลงเพราะเดี๋ยวเขามีเรื่องอะไรคุย ลงคนนอกคนนอกไม่ควรรู้
รู้หน่อยดิ
ไม่ต้องรู้ว่าสารแหน่
สารแหน่อีกแล้วไม่ได้คุณแท็กนั่งไม่นิ่งใช่นั่งไม่นิ่งเพราะอะไรแล้วบ้านี่หมายจ้ะ
มันไม่มีที่รอง
เมื่อยจ้ะ เมื่อยเนาะทุกคน
เออวันพฤหัสพฤหัสไม่ใช่พรุ่งนี้พูดผิด
หนูเมื่อยเนาะนี่นั่งเป็นชั่วโมงแล้วตั๋ว ตั๋ว วันนั่งเป็นชั่วโมงแล้วนี่หมายแต่อาจารย์มีที่รองจ้ะ ให้ขยับบ้างเถอะ ปวดดากจ้า อาจารย์ขอบคุณมากครับ
ก็สาธุอนุโมทนาด้วยนะขอบคุณมากๆเลย
เดี๋ยวนี่ เฮียนั่นไง นั่นไงกูว่าแล้ว เล่นกูแล้ว
<laughs> สาเกสาเก ลูกสาเกมันร่วงปกติอาจารย์ไลฟ์สดมันก็ร่วงอย่างนี้ตลอดทุกวัน
แต่ปกติไม่ร่วงเวลาคนมา
ร่วงมันก็ร่วง ร่วงปกติแหละแต่ปกติคนมันไม่ได้มาเพราะจะไม่ได้เข้ามาไง
รู้ป่ะตอนแรกรู้เลยว่า แผ่นดินไหวเอาแล้ว ไอ้สัตว์นี่นี่อันนี้กูเตรียมวิ่งแล้วนะ
<laughs>
นี่เตรียมวิ่งแล้วนะ
กูไม่แปลกใจเลยว่าทำไมมึงลงจากตึกเจ็ดชั้น
สามสิบวิ
เออไปสามสิบวิโอ
นี่เตรียมวิ่งแล้วนะไอ้บล็อกเมื่อกี้ไปแล้วนะ
้
ไม่ไม่อยู่แล้วนะคือแบบทิ้งเลยกูทิ้งอาจารย์เลยอ่ะกูวิ่งเลยเมื่อกี้ถ้าใครเห็นไลฟ์ตอนนี้กูวิ่งเลยอ่ะตัดต่อให้ด้วยนะนี่มาปุ๊บวิ่งปั๊บเลยนะ
<laughs> กูเห็นสันดานเลยเนี่ย
โอ้เมื่อกี้แบบจังหวะโบ๊ะบ้ามากอ่ะอุ้ยตกใจเลยอาจารย์กูว่ากูต้องวิ่งแล้ว
<laughs>
ขวัญมาขวัญมาไอ้แจ็คอาจารย์ขอบคุณมากครับ
อนุโมทนาด้วยนะขอบคุณมากๆเลย
โอ้ยเชี่ยเกือบไปแล้วนี่จะวิ่งแล้วอีกนิดเดียว ไอ้เหี้ย จะวิ่งจริงเลย
วางไว้นี่แหละวางไว้นี่แหละ เกือบหลับแล้ว
จ้าถ่ายรูปจ้าแม่จ้ามาแล้วจ้า ไม่ไม่ไป
นี่เราไปไหนต่อกันเนี่ย
อ๋อไปถ่ายอีกรายการครับเดี๋ยวตรงสายไหม
ก็เก็บไว้สงกรานต์เหมือนกันนะ
ไม่ไม่ไม่อ่ะอันนี้มันเป็นเป็นรายการ คือเป็นเป็นไลฟ์สดเป็นรายการแบบกับทำกับคุณอี้แทนคุณ
อ๋อคุณอี้
แล้วก็เหมือนกับให้คนโฟนอินเข้ามาแล้วก็ตอบ
อ๋อหมายคุณว่าคุณอี้อยู่ในรายการแล้วก็ให้คนโทรเข้ามา
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อเป็นรายการออนไลน์เหรอ
ออนไลน์
อ๋อ
แล้วก็ให้คนโทรโทรเข้ามาเหมือนกันถ้าใครมีเป็นปัญหาเรื่องกฎหมายก็จะมีทนายอยู่ด้วย
อ๋อ ของช่องห้านี่เหรอ
ไม่ไม่ไม่อันนี้ทำออนไลน์อย่างเดียว
อ๋ออันนี้แยกต่างหากอ๋อโอ้แต่พวกเราเป็นทีม organize แบบหลายๆรายการเหรออ๋อนึกว่าจะเป็นเฉพาะช่องห้า
ก็คือเราทำกันเองคือตอนแรกแบบผมพอดีไปรู้จักกับผอช่องห้าแล้วเขาอะอยากให้ทำรายการแล้วก็เลยทำหิวแสง
อืม อืม รายการแรกเพราะปกติเขาจะไม่มี่รายการ
ใช
relax แบบนี้เนาะส่วนใหญ่
ใช่พอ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 ทำเสร็จ แล้วก็เหมือนกับแบบว่ามันมันมันมีคนติดต่อเข้ามาแบบร้องทุกข์นู่นนี่นั่นเยอะมาก ก็เลยคิดว่าเออทำอีกอันหนึ่งออนไลน์แล้วพอดีคุยกับคุณนี่คุณนี่เขาก็สนใจก็เลยทำด้วยกันเป็นรายการที่สอง
อื ม อืม โอ้ดีจังเลยดีจังเลยเป็นช่องช่อง
แต่นั้นเป็น
YouTube เหรอ
ใช่ครับก็คือช่องเดียวกับหิวแสง
อ๋อ
ปี
ครับ
<laughs>
ถึงแบบโอ๊ยพี่หนุ่มเขาทำได้ไงอาทิตย์ละห้าวัน
เออเขาทำห้าวันเต็มแม็กกันนะรายการสดทุกวัน
นี่แค่ แค่วันเดียวหา
นี่
อ่าใช่ใช่
คน
ของของกระแสเขาจะไปห้องข้างๆเลยมั้งเป็นห้องมอนิเตอร์ด้านข้างเลยใช่
ใช่ เป็นตอนแรกต้นอ้อจะพาไปดู
อ๋อ
ผมผมอยากจะเข้าไปดูแบบของของของรายการอื่นไงว่าเขาทำยังไง
ที่ช่องสามอะเหรอ อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อเออดีของของ
เผื่อจะหาข้อมูลเพิ่ม
ของที่ท็อปนิวก็ห้องอยู่ด้านด้านด้านข้างเหมือนกันด้านข้าง
เพราะอันนี้เหมือนครั้งแรกที่ทำเป็นรายการสด
อืม
แต่พอดีอันเนี้ยมันแบบช่วงสงกรานต์คือพูดตรงๆก็อยากเที่ยวกันก็เลยทำตกลงเป็นเทป
<laughs> เห็นแก่งาน <laughs>
คือเห็นแก่เที่ยวเต็มๆ
แกเที่ยวไงอาจารย์
สิบสามจะได้มาง่ายอาจารย์สิบสามจะได้มาหาอาจารย์ง่ายๆไง
เออ อ๋อ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
<laughs> เขาอ้างแล้วเขาอ้างแล้ว
อ๋อนี่ยังไงอยู่อาจารย์
อะไรอยู่เดี๋ยวเราพวกเราไปแล้วค่อยปิดทีเดียว เปลี่ยนชุดแล้วเริ่มเป็นตัวเองหน่อยแล้วนะ
ตำรวจ
อันนี้พุ่มกับพุ่มกับ สวัสดีจ้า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 
อาจารย์ลงก่อนลงก่อน
วันนี้ย้ายมาครับเลยมาเนี่ยตัวอาจารย์
มา
จ้า
ครับ
ไงตำรวจ
เดี๋ยวอาจารย์ขอลงไลฟ์แป๊บหนึ่งเนาะ
เออตำรวจมาตำรวจมาทุกคน
ได้ครับได้ครับได้ครับ
เชิญเชิญนั่งเลยจ้าเชิญนั่ง
ตำรวจมา ตำรวจลงแล้วตำรวจลงแล้วอาจารย์โดนแล้วโดนรวบแล้วเร็วๆอาจารย์
<laughs>
อาจารย์ตำรวจมา ไปเร็ว ไปเร็วหนีก่อน
อ๋อ
เร็ว
ร้อนขาหมดเลย
เนี่ย เหมือนเราเป็นแก๊งอะแก๊งอาจารย์
เดี๋ยวมาดูการถ่ายทำพอดีอาจารย์
อ๋อจะดูอยู่ใช่ไหมอ่าดูก่อน
ไม่ใช่พอดีเห็นอยู่พอดี
อ๋อ
ตามอาจารย์อยู่ตลอดนะ
อ๋อ พัดลมถึงอยู่ไหมเนาะ
เอาเอาไว้ตรงไหนครับอาจารย์
ได้ได้ได้ขอบคุณมากเลยสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ขอบคุณมากเลย อ่ะทุกคนเดี๋ยวอาจารย์ลงไลฟ์ก่อนนะเดี๋ยวกลับมาไลฟ์ใหม่
ได้ครับ นี่การถ่ายทำ